โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้มีไม้ที่ผมเก็บมาจากป่ายาง เดี๋ยวผมไปแรกก่อน นี่คือไม้ที่ผมเก็บมา โคตรมาก โอเค จะทำอะไรดีนะ เนื้อมันเจ้าหมานี่นา ถึงเวลาแล้ว ไปกินน้ำมะพร้าวดีกว่า ในมะพร้าว ผมอาจจะไม่กินน้ำมะพร้าว แต่ผมจะ มดแดง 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 มันจะครองโลก ช่วยผมด้วย มดแดงจะครองโลก ผมจะต้องใช้นี่ ต่อสู้กับมดแดง มันยังไม่ตาย ช่วยด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย มันมดแดงเนี่ย มึงต้องตายแน่นอนไอ้มดแดง ไม่ คืนนี้ มันจะหนีไปไหนไอ้มดแดง